ผมชิปเปอร์เนาะคือพวกโพ ก็ดีก็กันเนาะเล กันนาเนาะตาสุดสอตาดุญไงเนาะ ตัวกอลซาปโดดอปโดดบล็อกดอเนาะแต่แต่มีไงนี่ปบุสกบาสกอ เลตากอสะเชกตอเนาะ ที่ดูนี่ลีเนาะเอานี่ตาเชกตอเลปุยปะเคมะ เนาะ แต่แต่มีไงเนี่ยลิจอสกีละขอที่ดิเบเน่ อ่าลิจอสกี อาสัวซาเตบะปะบะคเล ก็จะอยู่ว่ามาตาเออลอลอจออับราฮัม ก็จะอยู่ว่า กวยทอจอ อับราฮัมจะละกว่าทอเลมุคนนี่เกเนาะ คนนี้ ดอกกระจายว่าแต่ละก็แต่ละจะเกเฮแล้วนานเจนสวเนี่ย อ่ารูทอซอทออาทออาทอกอทอเลือกตัวนี้แกเวลานอกินนอดวาเลดวาเลบะเนาะดวาเลบะโอ้ยแก ตาเออลอลอเนาะ เลกระจายว่านี่มาดจออับราฮัม อ่า เลอแกปาอิสราเอลโพอปาพะโดเนาะอปาพะโดพุพะโดเนาะดีๆเนาะ เนาะคนนี้ดอ เพลกระจายว่านักเวทจอบราฮัมคันตาเลเอ่อจะเมนิยวาลอ นิยวาเล ก็ทอนาเกวทอนี่นาเกทอเล่นที่ลอกอปูดอเลเล ตาลอเล อากาดเบลาซอดเบลจะเกเฮลอบานาดอนคลีเนเจนปุ่นเลเสรพา ก โอบะกเปบะตาลอตะเกล อ่าฮอกคัวดีเนาะ เสรพายเนาะตลอดตะเกลเสรพายฮอกคัวเสรพายแกนี่คลีนเจอระดอนคลีนเจอนี่โกวดา อาอาก็ก็ ดอเลปดวะอนอกินดวะเลจอบะเนาะ เนาะคนนี้ จออับราฮัมนี่อเกปาเลอจูนักจายวะอักลือ อ่าจูนักจายว่าแต่เออลอลอดอกระจายว่าปาเลตาจูตนาอีนี่เกวดา จออับราฮัมตาตอตาโลเนาะตาตอตาโล เนาะตาเกตาวะเนาะคนนี้ ตาจูตานานี่เนาะแกตาตาเกลาโลโดเนาะ อ่า จอบราฮัม บาตา โกอเนาะบาตา เยื่อมิเลแกวดตาจุตนาปะเนาะมิเลจอบราฮัมเนี่ยแกปะละขอดที่ตะกาเลอาจุนากจาอยู่วะดอแกปะปอแกลปอปู เนาะปอเหียพัวลี อาเคลียเจเสพาเลปะตาจุตนาชุ เนาะอาคนนี้ อีแกวดา ตาเกตาบะเกวดาตาตอตาโล เลกจาอยู่ว่า อ่าป่าเวลาเลจอยพันแกปะปะตอปะโลเนาะเรื่องเมียเนาะอืม ไอ้คนนี้แกตาจะมีแล้วดูนอบปะเลตาจูตานานี่เมตาเรตาโกล ลาโลโดนะลากาโดสปะเตเนาะ ดิจอคิคิบิบิดอเนาะดิจอคิคิบิบินี่แกว่าดาปะคิจอปลุเนาะจอปลุตาโซตาซอระเนาะโอดิตาโซตาซอ อ่าเตบะปราเนบะคาเลเอ่อจอปลุเนวดาอุรตา ตา จูตันะกจายว่าเจกอดอุรตาสุมิสามุตาสุนซาน คนนี้จอปลุเนเตเบบูละเดะมอสิเวเสกกว่าโลเนเจตาดิตาโดเนาะเตเบบู เนาะ นะคนนี้ จอปลุนะเตเตบะปราเนาะเตดาเล สิเวเสเนาะสิเวเสปละแก เอ่อยตาโลบา สิเวเสปละแกยตาสุคุสาคือ สิเวเสละแกดีย เอ่อตาสุพิสัญญอแกดียโคสลุอสอนี่เนาะโคสลุ ตาละตาปอโคตาพิตาละตาละกปอโคสลุอสอนี่เนาะ มอสิเวเสโกโอเกโชกเล เลกจายัวปูเนาะ อย่าคนนี้แกตาสุตาซอเลปะเจ้าที่จอปอลุนี่ แต่บาปะเนาะ หมอปปารนาแค่ละแค่เจนี่ปะกแก้ปะละโอเกโอกเล เลตา จูตันนะเนาะตาจูกอนนะเปลกจาอยู่วะเนาะ ไอ้แกตาเลปะเจ้าที่จอปอลุโซโลปะเนาะดอ อากาจาจะก็เนาะแกได้ปตาดิตาโดเนาะคนนี้จอปอลุเตเวบูแต่ละกว่าโลนี่จะตาดิตาโดดอเมสปะเตนะไปเมกว่าเลจอปอลุรกยตาสุตาซอนี่ดา อาตาสุตาซอดอกจาตาปิตามาเนเมสปะเตลอ เลญาเนเพลเวตสิญญากจสุคริวเน อาวดามาเอมานาปะคริโพ เนาะ พอเจปะคริโพ มาดก็มีเนาะบชาติเราก็แต่เพล อาสิญญากจสุคริ ตุล นอสัจกีมาราเลสัวซาปูดอชอดเลเกสัวซาเลลเกสัวซาดอจูเกเกเกสุคริบัดเด อเบเกเลปกาตามโพดกะเลวตาตาซาชูตาซาดูตาซาคูเตเล เลตาจุดนาปูเลตาบูตาบาปูดอ กว่าที่ชมสก็จะก็เลตาซาคือจอรนีเนอเกตาเกตาโกล ตาซาคือจอเล เอ่อก็จะเยซูคริสต์เนาะแกทอปะตะเมโพ เอ่อจอเปโตร จอยาโกบจอโยฮาเนาะ เสื้อกันนี่เนาะทอเลก็จะตอโล ตอเลก็เจอโคเนาะเออแล้วก็เจอคนนี้ก็จะเยซูคริสต์หลอบพระทอสะ เนาะ เอ่อก็จะเยซูคริสต์เนาะ เอ่อปลาลอฮตาเกยัวเนาะฮตาเกยัวตาลากปอ เนาะลิจอชิดเล เอ่อก็จะเยซู อ่านอโค เนาะคือดอตากูตาซอเนาะตากูตากันเนี่ยคือปรือก็ปรอเวดา คิคิลาลาเนาะคือปรือก็ปรอเวดาเนาะ เนาะคนนี้ดอเพตาเกอุทอดิซอยนี่ดอเจดา เอ่อปะตาเมโพเสพาทีเล เอ่อจอ เอ่อวีเนาะวีเอลียาตกาดอจอโยจอโมเสสกาเฮตเตสก็ได้เจสุคริเนาะ อืม อ่ะคนนี้ เลือตาเกตากลแค่นี้อาแกตาเกตากลเล อ่า ดูพระทอเนาะก็จะเยซูคริสต์อัตตาแกยัวอัตตาจุตากมอตลากปอคนนี้ ปกติเนาะเดี๋ยวนี้ไงเล ก็จะสุขีหลอพระทออาศัยเนาะอาแกราตาเกตากลเล พระเอือซาเล พระเอือซาเลตอโลคีกจะเกาะเนาะมีละ เอ่อวี เอลียาเนาะเลแก บีพัดโดดกาเนาะเล อาเวลาแกก็จะว่าจุยขอบพอเนาะเลรตาสัตชูตาสักุตเลเลดูแต่พระทอ แกปะเอือซาบะเลก็จะอยู่ตาแกตาโอเนาะ ดอปะคิรกาเลแกตาปะเอือซาบะเลตากะจะอยู่ตาสุตาเกลเมตาเลเนาะสมุเสตเพลปะอิสราเอลโพ บตา มานามาพอบตาปะแกกัวเลก็เยปุเน ก็จะอยู่ว่าก้อนเนก็จะว่าคือท่านเนเจ้าโมเสสจะเกาะเล เอ่อกเมลอดิสเลก็แลกเวระเกปะอิสราเอลโพดอมาปูเพลกยอเลตาแกกัวลอดอเชอทอเล เอ่อ ที่ลอก็ปูเนาะที่ก่อละซอดเบเลโอเลเปดอ ตัสเบล เลโอเลเปดอตัเลตาเปนะลิจอคี อ่าเตเวตาตากตัวละแกตาปนอเลเมียแต่เลแกตาตาแกฮอกโคแกฮอกโคฮอดีเนาะแกตาลอตาเลเลโอเลตาเลตาเป เนาะคนนี้ แต่จะมีดอลลาร์โลโดดนี่ไงเนาะเออ เอ่อแล้วปัญหาหูจะได้เลแพ้เล ก็จะสุขีหลอพระราชาคันนี้ เนาะ จะได้ตาเออเนาะ เฮ กากเดก็จะเยซูดอตาเลก็ตาเออปุ่นนี้ตากลุสอลอตาเด เพื่ออะไรกันเมียดาอย่าโพควา เลเยเอออย่าโพควาละบายสะโดมา ดอยกอเนี่ยอ๋อยปาทอ อะคนนี้ มอนก็โดกันนะอะกลืดเก เอตากลือสอรนี่เนาะ อะคนนี้ ปกติเลอะแกดีกจายวาเนาะปากจายวากลือสอลอ เนาะแต่ปะไรเมียพกว่าและบายซาโดมาปาเลยปาถอปาเลยคือเธอ เนาะมอนก็โดกันนะกลืดเก เนาะ คนนี้ปปนาเนาะเลแกปะคริโพปแกกจายวาโพลีแล้วกจายวา เป็นเมดีปาเลกจายวา กอเนี่ยปาคือท่านเนี่ยปาจุกอเนาะคนนี้ตาเรโดตาลุโดลบุกอนี้เมียดา ตาจูตานักจายวาเนาะ ดีแล้วก็จะเยซูคริสต์นี่แกนี่ปตาดิตาโดเนาะบาคาเลตาโดกนะปากจายวาอัสซอนี่เนาะปปนามอปกกว่าโลกจะเยซูคริสต์เจกอเล ปกบาโดกนะปากจายกอเนาะ ก็จะเยซูคริสต์เมียดาปากจายวาเขสะ เนาะ มีแล้วก็จะยวาเชื่อละอ ดิสเลกแฮ อุกิขเก็บกะแฮปปี้ระเก็บกะเนาะ ดับเบิลซาโบเส มอปกูรตาสุคุสักคือตาสุมิสามือเลปปารนานี่ก็จะอยู่กอเนี่ยปานี้กอเนี่ยปาลีสุคุทเนี่ยปาลี เลปแกทบปะคริโพลี เนาะปดอนเนี่ยบัตรเสจอลี เนาะปมีปมีภาษาเนาะ บัตรชูนอแกวนอเลปะคริโพสระบุลีดอคอปเลตาปนอจอสกินี่เนาะแกดิสแกดิสควดโตคริเบ เนาะเล อากเชื่อกว่าเนาะเชื่อหนึ่งว่าเลติเล ก็จะอยู่ว่า อ่ากระปูเนาะนะก็ก็จะอยู่ว่าบ่มือปูดอ เลก็จะอยู่ว่าบ่มือปู เลก็จะอยู่ว่าแต่เพื่อราชกปูนี้ปกเนบาเก อ่าตาปนอจอชีอากูอากาปกเนบาเก อ่ายัวตาโชเกยัวตาบิจอชีอากูอากา เลเลเปเปเนาะเลเลเปคอบเลก็จะสุครี อาตาซื้อตาเกลอาตา ตัวจะมาเจอเนาะตาเฮบลุที่มีละเลโอเลเปละบุก เนาะ ก็จะว่าตาเฮบลุจอสกีมาสที่ดกโลเลยัวละบุกทับโบ ก็จะสุครีอาตาเฮบลุจอสกีมาสที่ที่มูเนาะที่เปิดถอดที่ปู เนาะเลที่เปิดถอดละบุกจะเลือดก็เตเนาะเขาบ่ะ อืม อะคนนี้ตาเฮบลุจอสกีมาสเดนี่เนาะอะคนนี้เลือตาเงี้ยด เกวดาตาเชตอคิดนี่ลีเนาะแล้วตากเตกตอลสะ ตาเซนอ อ่ามาลากปอสกปาสกามือบุนีพาโดแล้วแกให้ตัวปะเนาะ อะคนนี้ตาเชตอเลปุยปะเคลมะเนาะเคลสดินะคนนี้มอบเตเฮเลตาเชตอเลปุยปะตนีรนี่ ก็ลอกลอดเกไม่มีคอ ก็เชก็ก็ต่อเนาะก็นี่ก็ซอก ก็ลาเบนี่ ปกติเราเชอต่อเลยใจเราไปนี่แกถ้าตับเลือดโดกแต่เนาะเลยตามากิระเกปะเตามูมากิระเกปสุบสะเลตากอสาชกต่อยเนาะดิสบกนี่มาสกปัสกา อามิมุนีพาดูแลแกให้ตุยเลตาสุจอสาเชียปูตาสุเกสาวาปู ตาสุคือสาคืออดวเมื่อปูเนาะเมเลปเนบะยัว อัตตาเฮบลูยราโชเกเลปเปเนาะคนนี้เลตานี้เนี่ยปะโดเชเกชวนาดอเฮกิเฮบาซื้อเนาะก็ดิกกะ คนนี้มากจายัวลาโจกมาโดตื ปากจาโปจันซาสิกจาโชเกชวบาซื้อก็กะเดเก